ช่วงอร่อยอร่อยอร่อยกับครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย น้ำมันปาล์มเกสร ขนมเยลลี่ตราเจเล่ไลท์
อร่อยอร่อยอร่อยเมนูวันนี้นะคะยำผักทอดกรอบ น้ำปลาหวานปกติน้ำปลาหวานเราจะนึกถึงเฉพาะมะม่วงน้ำปลาหวานวันนี้สารพัดผักไม่ว่าจะเป็นเหลืองฟักทอง ส้มแครอทเขียวเยอะนะคะจะเป็นเขียวอะไรก็ได้เขียวผักบุ้งเขียวสปีนัชเขียวตำลึงเขียวคะน้าล้วนแล้วแต่เป็นผักที่มีประโยชน์อันดับแรกใส่ถุงมือก่อนและเมนูนี้นะคะสามารถไปทำช่วงเจได้เลย ถุงมือนี้ต้องเลือกเลยนะคะมาเริ่มกันก่อนอันดับแรกเมื่อเราได้สารพัดผักปั๊บ เราต้องนำแป้งอเนกประสงค์1ส่วนตามด้วยข้าวเจ้าอีกครึ่งส่วนผงฟูนิดหน่อยตามด้วยอะไรคะโซดา เสร็จปั๊บมาตี ให้ทุกอย่างเข้ากัน อ้าวเราก็มาขูดแครอทนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะได้นำไปคลุกแป้งค่ะ นี่เราก็ใช้ตัวที่ขูดนี่เลยตัวนี้คืออุลตราแซดนะคะของเพนกวินของจะทอดอะไรทุกอย่างอันนี้น้ำมันสำคัญเราก็เทน้ำมันปาล์มเกสรปราศจากไขมันทราน อาหารที่ทอดออกมารับประกันสีจะสวยกรอบนานและที่สำคัญที่สุดไม่อมน้ำมัน เราเอาผักชิ้นโตกันก่อนดีกว่าหรือเห็ดเลย มาเป็นนี่เลยนะคะ ปึ๊บ เอาละ เสร็จมาวางตรงนี้ เพราะเดี๋ยวจะได้เอาไปทอดที่เดียวเลย ต่อไปคะน้ามั่งละ สูงสูงขึ้นมาเลยนะคะ ปึ๊บ ต่อไปตำลึง อย่าไปบีบ รุนแรงนะคะเดี๋ยวผักเราช้ำเราต้องเบาๆมือนิดนึง ปึ๊บนี่ผักบุ้งนะเนี่ย Morning Glory ตามด้วยแครอท ตายนึกถึงขนมเผือกทอดเลยเนี่ย เอากลับมาวางไว้ที่เดิมตามด้วยฟักทอง อันนี้ประเภทเส้นเหมือนกันให้อยู่ด้วยกันได้เลย เอาละเราก็เริ่มทำการทอดเลยสวยงามลดไฟหน่อยนะจ๊ะ ว้าวสวยมาก สวยมากกรอบเลย ต่อไปเป็นเห็ด อ้าวเห็ด กรอบกรอบ ขึ้นมาพักตรงนี้ ตามมาด้วย ผักบุ้งแล้วนะคะ ต่อไปเป็นตำลึงคลุกแป้ง ต่อไปเป็นคะน้านะคะ โอ้คะน้าของเรา กรอบเป็นแพรเลยนะจ๊ะ นี่สวยงามสวยงาม เอาละเราขึ้นทั้งแพรเลยนี่เลย สวยหรูสวยหรู ปึ๊บนี่ เดี๋ยวเราก็จะเอาทุกกรอบมารวมเรียงกันเพื่อไปทานกับน้ำปลาหวาน น้ำปลาหวานง่ายมาก คุณไม่ต้องคิดมากเลย เพราะเขาได้ปรุงมาให้คุณเรียบร้อยแล้ว น้ำปลาหวานสูตรดั้งเดิม แม่ประนอม ตามด้วยหอมแดงพริกขี้หนู และกุ้งป่นตามด้วยผลไม้ของเรา สตรอเบอรี่ and กีวี ดูแล้วผักของเราเยอะมาก ดังนั้นนะคะ กระจาดไม่พอเพียงพอละ เราก็ต้องเอานี่ ผักเขียวต้องให้เห็นอยู่ข้างบน อุ้ยตายดูเท่เลยเห็นไหมเนี่ย สามชั้นเป็นเหมือนประมาณ afternoon tea ของเรา วันนี้เมนูของเราหรูเลิศเลยเห็นไหม นี่คือยำผักทอดกรอบ และตามด้วยน้ำปลาหวาน ซึ่งนี่ของแม่ประนอมมีเลยนะคะ และจัดออกมาเป็นเซตแบบนี้ตายหรูเลิศนะคะ
Happy Life กับคุณหรีด